กราบสวัสดีครับ พบกับ PPNP Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผม ก็มาพบกับเกม Call of Duty World War II กับ EP ที่เก๋า เฮ้ย EP ที่ 9 ครับผม ไปเลยดีกว่า เช่นเคยครับ เวอร์ชั่นญี่ปุ่นเหมือนเดิม เราก็จะไปลุยกันแบบหนักๆ จัดเต็มกันเลยนะฮะ
ターナーが殺されて6週間が過ぎ、俺は昇進した。今はクリスマス。俺たちはベルギーのアルデンヌの森にいる。あまりの寒さに凍えている。ここも凄まじい戦場になる。
มินาซัง
ターナーという守護者を失った。
เฮ้ย เฮ้ย มันพูดเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
でもピアソンが指揮を執る今、イギリス
ช่วงคริสต์มาสพอดี Merry Christmas เว้ย ไอ้ลูกกระจอก ต้มน้ำร้อนฉลองคริสต์มาสกันนะฮะ หนาวๆแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ จัดเต็มฮะ เฮ้ย พวกมึงอะ ขอกูฉลองด้วยคนเด้ สัตว์เมาด้วยนะ จ่า มันน่าจะเป็นจ่านะไอ้นี่ นี่โรเบโตคาร์ลอสมีหนึ่งที เป็นไง เป็นไง มามีปัญหาอะไรป่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดียวกูได้นะ ทำไมพูดถึงเทอร์เนอร์ ไปไกลๆตีนไป ไป ไม่อยากจะมีเรื่องไป ไปไหนก็ไปไป ไม่ต้องแช่เย็นกันเลยนะฮะ อยู่ในสมรภูมิแบบนี้ บรรยากาศติดลบแน่นอน โอ้ย ศพทหาร ทับไหมนะ ไม่ทับเว้ย หัวแต่คันกลาง คันตรงกลางนี่ทับแน่นอน โอ้ยหนาว โอ้ยหนาว ทำยังไงดีวะหนาว เนาะ สั่นเลยนะไอ้แว่น โอ้โหโทษทีฮะเลอ เพิ่งกินข้าวมา มาแล้วไปลุกขึ้นไอ้ลูกหมา เราต้องไปจัดการกันแล้วไปเอากระสุนเอากระสุนไว้ที่ป้อมก่อน ไป ไปก็ไปวะ เลี้ยวขวา โอเค เชื่อจริงๆเมื่อกี้เราก็เดินถูกแล้วนะ อ๋อตรงนี้ อ่ะเพื่อน เฮ้ยพยาบาลเก็บก่อนวาง โอเค ยิงขาแม่งเลย ยิงขา ยิง นี่ยิงเขาให้ไหนอยู่ไหน ยิงเข้าหัว ตายหมดแล้ววะ นี่แน่ นี่แน่ไอ้เหี้ยไม่ตายนี่แน่นี่แน่ ตายไหม ไอ้เวน reload ไป reload ปืนก่อน10 นัดโอเครู้เรื่อง อีก63 เมตร วิ่งตรงไปข้างหน้า เดวิดรอกูด้วย มันต้องเข้าไปตรงนั้นนี่หว่า พอ ยิงแม่นนี่หว่ายิงโดนแต่ขา <laughs> อ้าวว่าไงพี่มืด ยินดีที่ได้รู้จัก <coughs> รู้จักของดำไหมน้อง <coughs> โอ้ย อ๋อไอ้นี่ไอ้จ่านี่หว่า ยิงมันได้ไหมหมั่นไส้ว่ะไม่ค่อยชอบขี้หน้าอะไร ฮู้ฮู้ เฮ้ยอะไรวะ เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โห เอา ไปเวรเฮ้ยโดนลอบทำร้ายเอา โอ้โหย ซัดแมนไอ้ซัดแมนเพื่อนกู เอาไงดีเพื่อน ยิงแม่งเลยไหม ไปเว้ย เร็ว ขึ้นดิลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นดิแดเนียล ทางนี้โอเค เราต้องไปกระท่อมข้างหน้านั้นว่ะ <coughs> เหมือนจะมีอะไรอยู่ที่กระท่อมนะฮะต้องไปทำอะไรสักอย่าง หุบปากซะ ไป ตามฉันมา เออกูรู้ไม่ต้องชี้หน้ากูหรอกไอ้เวรเหี้ยชี้อยู่นั่นไหนสัตว์ ไอ้เหี้ย ต้องไปที่กระท่อมกูรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูรู้อยู่แล้วไปที่กระท่อม อ๋อวิทยุ หยิบมา โอเค โอ้ยใครยิงกูยิงกูเหรอยิงกูเหรอ เชี่ยเยอะด้วย เยอะ เยอะจังวะ โอ้นี่ไงนี่ไงสัตว์ นี่ไงเข้าหัวนี่ไงเหี้ย นี่ไงสัตว์รีโหลด นี่ไอ้เหี้ยไม่โดน สัตว์ไม่ตาย นี่แน่ยิงเข้าท้องไอ้เหี้ย สัตว์ นี่แน่ เสร็จจังวะ โอ้โห สัตว์นี่แน่ นี่ไอ้เหี้ยยิงไหล วอเรียกก่อนกำลังเสริมไม่ไหวว่ะ <coughs> อ้าว คือไงวะ อ๋อ ให้ติดต่อเครื่องบินเพื่อจะ ไปทิ้งระเบิดจุดเมื่อกี้นะครับเยอรมนี อ้าวชิบหายเราบังคับเป็นเครื่องบินวะ เอาเรื่อง
目標まであと3分。一掃してやろう。対空砲火が来るぞ。高射砲の回避軌道に移る。
อ๋อ เลี้ยวงี้เลี้ยวงี้อันนี้ลงอันนี้ขึ้นโอเค คืออะไรวะ มา ลงขึ้น ปื๊ดเร่งเครื่องอืด เร่งเครื่องอืด ไงต่อ ลงขึ้น ยังไงวะ คืออะไรไม่เห็นมีอะไรเลย ไอ้เหี้ยบังคับยากเว้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่
爆撃隊には近づけるな。編隊を解除。
นี่ไงข้างหลังไหนวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไมไม่ใช่อ่ะตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ โอ้ยนี่ไอ้สัตว์
目で目で目で
爆撃機が落ちたぞ。スロットルを開けろ。振り切れ。被弾した。足から血が出てる。
被弾した。機体が言うことを聞かない。
เฮ้ยไอสัตว์ใครยิงกู
左のラダーが故障。高度を保てない。
また一機爆撃機が落ちた。この調子かお前ら。
เชี่ยเยอะจัด
被弾した、被弾した。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
墜落するぞ。
อยู่ไหนวะ
ダメージを受けた。離脱しろ。分かってるが振り切れない。
อีกสองลำไอ้เหี้ย อีกลำหนึ่ง
攻撃する。電子展開しろ。気をつけろ。真正面だ。回り込んでくるぞ。
โอ้โหไม่ทัน
方向に別グループだ。高速で接近。
ใครยิงกูวะ เล็งยากอ่ะ สัตว์ข้างหลังไหน ไหน
ダメだ、狙えない。
ยิงไม่โดนใครเลย
味方を撃ってる場合か。
เฮ้ยโอ้โหข้างหลัง ไหนวะ เหี้ยกูวนแล้ววนอีก โอ้ ไม่ตายอะไอ้เหี้ย โอ้ เล่นยากยังวะ เอาใครยิงกู เหี้ยบังคับยากเกินไอ้สัตว์ บังคับยากยังวะ
気をつけろ、奴は手強い。急旋回しろ。
โอ้โหไอ้เหี้ย
足から血が出てる。
โอ้ย
これ以上爆撃機を失えない。
โอ้โห
また爆撃機がやられた。
ไหนวะเออ
簡単すぎたな。
ไอ้เหี้ย
気をつけろ、また高射砲だ。早とちりだったな。
มันมาอีกแล้วไหนอะไหนวะไหนวะมันมาอยู่แล้วอีกแล้วไหนวะ
目標まで10マイル。敵が戻ってきた。
ไหนทางนี้เหรออยู่ไหนวะโอ้โหโอ้ยไม่ถนัดเลยเว้ย
お前が守るべきは俺たちだろう。
อ๋อโอเค อยู่ไหนวะ มันขึ้นไปงั้น เอาเรื่อง โอ้ยเลี้ยว เครื่องบินแม่งดีกว่าเราเว้ย
お前はどっちの味方だ。
อืม
味方を撃ってる場合か。
โอ้โหไอ้สัตว์ โอ้โหเลี้ยว โดนหน่อยดิวะ โดนหน่อยดิวะเออ
被弾した。機体が言うことを聞かない。
ลำนึงไหนวะ
爆撃機が落ちたぞ。
นี่ไง มึงอยู่ไหน
目標エリアに接近。
เออ
爆撃隊の邪魔をするな。
เออ
喋ってないで編隊を組め。司令部、
โอ้
こちら509。これより航空支援に向かう。
แม่งเอ้ยยากว่ะ
了解。509。第9師団は敵歩兵及び装甲車両と交戦中。オーバー。
นี่คือผ่านใช่ไหม
こちらタグッドホワイト5。敵に圧倒されそうだ。航空支援はどうなってる。もう少しだ。航空隊は目標から50マイル地点。オーバー。
กลับมาที่เดิม ไปเว้ย กูวิ่งไปก่อนแล้วกูวิ่งไปก่อนแล้วมันมาเยอะ เฮ้ยโอ้ยมันยิงตามตูด
航空支援が向かってます。もう持たないぞ。少しでも長く奴らを食い止めろ。
จึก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  จึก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  โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะจังวะ โอ้ยเหี้ย ยิงเข้าหัว นี่ไงยิงไอ้สัตว์ คืออะไรวะ ไปตรงนี้อีกเหรอ ไปตรงนี้มีปืนไหมเนี่ย ไอสัตว์เล่นของหนักไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เล่นของหนัก นี่นะ นี่นะ เฮ้ยขอพยาบาลเถอะเว้ย เจอแล้วดิ เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรฮะไอสัตว์ มาดิ ฮะ เฮ้ยเป็นต้นตีนเลยเนี่ยมึงเนี่ย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
しっかりしろ相棒。
โอเค นี่กูได้นี้อีกแล้ว มีอะไรมาอีกวะ เฮ้ยไทเกอร์เว้ยรถถัง เฮ้ยยิงมัน ตาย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 สัตว์ตาย เข้ามา ตายสัตว์ตายตาย ตายเฮียตายตายตาย ตายดิเฮียตายตายหมดตายหมด ตาย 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 เฮียลูกกระสุนหมด ไอ้เฮียตายไอ้สัตว์ นี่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 เฮีย มาดิมาดิมาดิสัตว์เฮ้ย
奴らの位置は。
เฮ้ยพวกเรามาแล้วว่าเอาไอ้เฮีย ไป อุ้ย ตรงไหนวะโอ้ยเฮียตรงนี้ ไป นี่ สัตว์ตายซะสวย ไอสัตว์ตายเหมือนไม่หมดเว้ย เอาไป นี่แน่ เข้าหัวไอ้สัตว์ สุดยอด ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร คืออะไรวะ โอ้ย มาอย่างนี้หน่อย คืออะไร ใช้กูอย่างเดียวเลยไอ้เวน อ๋อรหัสพิกัดว่าให้ทิ้งระเบิดตรงจุดนี้ฮะ เฮ้ยรีบหนีเร็วไป โอ้ยโอ้โหเฮีย คานยิ่งหมาคานยิ่งหมา แดเนียลมาเร็ว หลบที่บังเกอร์มานี่พวก โอเค เอาปืนไว้ เอาปืนสั้นให้กูทำไม ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร มาทำไมเหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วปืนสั้นสู้รถถังไอ้เวน เพียงระเบิดได้ไหมไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เอาไอ้สัตว์ โอ้โห กระจายของจริงฮะ โคตรบู๊ เป็นไงบ้างแดเนียล โอ้โหไอ้แว่นเรายังรอดฮะตากล้องตากล้อง โอเค เอามือมา เราทำสำเร็จ
機密情報だ。
เละเป็นขี้เลยสมรภูมิรบครั้งนี้ เอาจริงผมไม่ชอบขับเครื่องบินเลย เล่นแบบนี้แม่งโคตรมันกว่าเครื่องบินนี่แม่งเล่นยากงง
なあ、前にあの目を見た。カセリーヌの直前だ。
เพื่อนเรายังอยู่ครบฮะ แหมยกมือเลยนะยอมจำนนนะพวกเยอรมัน
ピアソンが俺たちを殺そうとするのをよそに車列を守りきってやった。
โอเคครับผมจบ EP นี้ครับผม
敵の起死回生の一手を封じたんだ。
ก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
ターナーも喜んでくれるだろう。
Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง NP Gaming Channel นะครับผมติดตามพี่เปียด้วยนะครับ อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับก็คือให้มันจบให้มันรู้เนื้อเรื่องให้มันแบบให้มันเคลียร์เกมไปครับ complete ไป ก็ไม่ได้เล่นเก่งเล่นเทพอะไรมากมายเอาอารมณ์แล้วก็ความมัน เป็นลำดับหนึ่งเลย ก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่กับ EP หน้าครับผม EP ที่ 10 ก็ EP นี้ไปก่อนนะครับยังไงก็แค่นี้นะครับผม กับสวัสดีครับผม ไปแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่
ピアソンは冷静さを失った。
EP หน้านะครับ
あいつ。
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปของจริงละ